ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือที่น่าซื้องบไม่เกิน 4,000 บาท ในเดือนมกราคมปี 2020 นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง สำหรับรุ่นแรกนะครับได้แก่ Motorola Moto E6 Plus มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.1 นิ้ว อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P22 RAM 4 GB ความจุ 64 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 512 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์ รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie ราคาจะอยู่ที่ 3,990 บาทครับ Lenovo A6 Note มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.09 นิ้ว ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P22 RAM 3 GB ความจุ 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie ราคาจะอยู่ที่ 3,690 บาทครับ Infinix S5 lite มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P22 แบบ Octa Core RAM 4 GB ความจุ 64 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล และบวกกับกล้อง QVGA นะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie ราคาจะอยู่ที่ 3,590 บาทครับ Huawei Y6s มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.09 นิ้ว ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P35 RAM 3 GB ความจุ 64 GB รองรับ Micro SD Card สูงสุด 512 GB กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,020 มิลลิแอมป์ รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย EMUI เวอร์ชัน 9.0 ราคาจะอยู่ที่ 3,999 บาทครับ Redmi 8 มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.22 นิ้ว อัตราส่วน 19:9 ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น Snapdragon 439 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Adreno 505 RAM 3 GB ความจุ 32 GB รองรับ Micro SD Card สูงสุด 512 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน10 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,999 บาทครับ Vivo Y11 มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.35 นิ้ว ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น Snapdragon 439 GPU จะเป็น Adreno 505 RAM 3 GB ความจุ 32 GB รองรับ Micro SD Card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย Funtouch OS เวอร์ชัน 9.0 ราคาจะอยู่ที่ 3,999 บาทครับ Realme C2 มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.1 นิ้ว อัตราส่วน 19.5:9 ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P22 แรม 3 GB ความจุ 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน6.0 ราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาทครับ โดยโทรศัพท์มือถือที่ได้แนะนำไป ก็จะเป็นมือถือที่น่าซื้อ งบไม่เกิน 4,000 บาท ในเดือนมกราคมปี 2020 นี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้ สวัสดีครับ